ถ้าวันหนึ่งคุณหลุดไปอยู่ในต่างโลก และพระเจ้าก็มอบ passive skill ให้คุณเลือกจากใน สี่ อย่างนี้ คุณจะเลือกอันไหนครับ หนึ่ง. เทวาวิวัฒน์ passive skill ที่ทำให้ความสามารถในการเรียนรู้ของคุณเพิ่มขึ้น หนึ่งพัน เท่า ไม่ว่าศาสตร์แขนงใดบนโลกที่มีให้เรียนรู้ หากมันเป็นไปได้ที่จะฝึกฝนด้วยตัวคนเดียว คุณจะสามารถเรียนรู้วิชาแขนงนั้นได้เร็วขึ้น หนึ่งพัน เท่า นั่นหมายถึง หากคุณฝึกเวทมนต์เป็นเวลา หนึ่ง ปี ความสามารถของคุณจะเท่ากับคนที่ฝึก หนึ่งพัน ปี สอง. ชะตาผูก เป็น passive skill ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่คุณรักเขาจะรักคุณกลับ และ skill นี้ยังไม่จำกัดจำนวนคน ทั้งนี้การทำงานของ skill ไม่ได้เป็นการควบคุมจิตใจ แต่เป็นการควบคุมโชคชะตาให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขารักคุณ สาม. ปราชญ์สวรรค์ passive skill ที่ทำให้ความคิดของคุณสามารถประมวลคำตอบและทางออกทุกอย่างที่คุณต้องการออกมาได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหน มันจะเป็นภาพแบบเชอร์ล็อกโฮมที่เห็นนาฬิกาของวัตสันก็รู้ว่าคนอื่นให้มา สี่. ประตูภพ passive skill ที่ทำให้คุณสามารถเดินทางข้ามมิติกลับสู่โลกที่คุณเคยอยู่ได้ และจะกลับมาในต่างโลกเมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ